ที่ถามกันมาเยอะมากๆเลยเนี่ยนะคะในรายการของเราก็ถามอาจารย์วีระธีรพัฒน์เนี่ยเมื่อวานรัฐบาลจะออกพันธบัตรออมทรัพย์สักทีค่ะ
ก็เราก็บอกแล้วว่าเดือนมิถุนา
ค่ะ
ตอนนี้เป็นทางการแล้วจะมีการออกพันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังเป็นวงเงิน
ค่ะ
55,000 ล้านบาท
ใช่ค่ะ
คราวนี้เขาแบ่งออกเป็น2กอง
ค่ะ
ยังไม่ต้องดูเรื่องดอกเบี้ยนะ
ค่ะ
แบ่งออกเป็น2กองกองหนึ่ง 10,000 ล้าน
ค่ะกับอีกกองหนึ่ง
กับอีกกองหนึ่ง 45,000 ล้าน
ใช่ค่ะ
กอง 10,000 ล้านเนี่ยขายผ่านแอปเป๋าตังเอาง่ายๆแล้วกันขี้เกียจสรุปมากคล้ายๆกับคนที่ไปซื้อหุ้นกู้ดิจิตอลน่ะคล้ายๆกัน
ค่ะ ค่ะ จะไม่ผ่านธนาคารนะใช่ไหม
ผ่านธนาคารก็ผ่านแอปเป๋าตังของธนาคารกรุงไทย
กรุงไทย
แต่อันนั้นเนี่ยคือก็ต้องมีการไปโหลดแอปแล้วก็ อะไรต่ออะไร
ยืนยันตัวตนเติมเงินเข้าไป
อะไรจนครบแล้วก็โอนเงินมารอเนี่ย
ค่ะ
สำหรับตรงนี้เนี่ย
ไอ้วงเงินหมื่นล้านเนี่ยนะคะ
วงเงินหมื่นล้านเนี่ย
แบ่งออกเป็น2รุ่น
เป็นรุ่นเฉลี่ย5ปีดอกเบี้ยร้อยละ
ค่ะ
2.9 กับ10ปีดอกเบี้ยเฉลี่ย ร้อยละ 3.6 แต่มันมีเป็น step up นะเป็นขั้นตอน10ปี
ค่ะ เป็นขั้นบันไดแต่นี่คือเฉลี่ย
พูดง่ายๆว่าเงินต้องขังเอาไว้5ปีแล้วก็ขังเอาไว้10ปี
ค่ะ ค่ะ
นะใครมีเงินก็ไปซื้อจ่ายดอกเบี้ยก็ดีกว่าฝากแบงก์ละ
เขาจะจ่ายดอกเบี้ยให้เราทุกๆ3เดือนใช่ไหมอาจารย์
ทุกๆ3 เดือนก็ไม่มีก็เหมือนกันก็ธรรมดาแหละก็
ใครจะมีสิทธิ์ซื้ออันนี้ได้บ้างคะ
โอ้คนทั่วไปละ
15 ปีขึ้นไปนี่ก็ซื้อได้เลยไหมคะอาจารย์คะ
ก็15ปีก็ต้องให้พ่อแม่ไปทำเป็นผู้ปกครองอะไรอย่าไปยุ่งเลยเอาชื่อเด็กเลยเอาชื่อเรานี่แหละ
<laughs> เราซื้อได้ ค่ะเราซื้อได้ตั้งแต่เท่าไหร่จนถึงเท่าไหร่คะอันนี้
โอ้เขาไม่อั้นมั้งเป็น10ล้าน50ล้านได้หมดมั้ง
เห็นบอกว่าลงทุนได้ตั้งแต่100 บาทไปจนถึง10 ล้านบาทค่ะอาจารย์คะแล้วเขาก็จะจำหน่ายตั้งแต่วันที่13ถึง30 มิถุนายน
เอาวัน13ถึง
30 มิถุนายนค่ะอันนี้คือวงเงิน 10,000 ล้านบาทที่จะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะอาจารย์คะ
ส่วน 40,000 ล้าน
40,000 ล้าน
จะขายตั้งแต่วันที่15ถึง19อันนี้ขายผ่านธนาคาร
ค่ะ
อะไรบ้างอะ
กรุงไทยกรุงเทพกสิกรไทยแล้วก็ไทยพาณิชย์ค่ะ
อันนี้ก็ใครที่เป็นลูกค้าเงินฝาก ก็ไปคุยกับเขา ว่าจะมีจัดสรรให้ได้ไหม
ค่ะ
ถ้าได้ก็เอา
แต่เขาก็จะแบ่งออกเป็นช่วงๆในการขายเช่นเดียวกันค่ะแบ่งออกเป็น2ช่วงค่ะอาจารย์คะช่วงแรกเนี่ยช่วงที่1อันนี้จะจำหน่ายให้กับประชาชนแบบจำกัดวงเงินซื้อส่วนช่วงที่2จะจำหน่ายให้กับประชาชนและนิติบุคคลที่ไม่แสวงหากำไรนะคะก็จะลงทุนได้ตั้งแต่ 1,000 บาทเป็นต้นไปแบ่งรุ่นอายุออกเป็น
อย่าไปละเอียดอย่างนั้นเลยให้เขาไปถามที่แบงก์เองเถอะเสียเวลาคนที่เขาจะซื้อพันธบัตรเขาขนขวายเอาเป็นว่าเอาอย่างนี้
อ้าว <laughs> งั้นต้องบอกวันที่ เขาทราบอยู่แล้ว บอกวันที่ได้ไหม
จะเริ่มขายวันที่13ถึง30อันนี้คือผ่านแอป
เดี๋ยว ผ่านแอป
แล้วก็ตั้งแต่วันที่15ถึงวันที่19อันนี้ผ่านธนาคารพาณิชย์4แห่ง
ค่ะ
ส่วนไอ้นิติบุคคลอะไรพวกนั้นไม่ต้องไปยุ่งอ่ะ 5,000 ล้านน่ะ
ช่วงที่2นี้เขาจะขาย 20-30 มิถุนายนค่ะ
อันนั้นไม่ต้องเกี่ยวกับเราเพราะเราพูดถึงประชาชนทั่วไป
อาจารย์แรกอย่างนี้เราสามารถจะลงทุนทั้ง2ช่วงเลยได้ไหมทั้งตอนที่ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็ทั้งตอนที่ลงทุนผ่าน4ธนาคารไปซื้อจาก 4 ธนาคาร
ซื้อไม่ทันหรอกซื้อไม่ทันซื้อไม่ทัน
อาจารย์เคยทันกับเขาไหมคะ
ไม่เคยผมไม่ซื้อไม่ทันผมขี้เกียจไปกดรำคาญ
ที่ผ่านมาได้รับการตอบรับดีมากและตอนนี้อาจารย์คาดว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีมากอีกเช่นเดียวกันประชาชนยังคงมีสตุ้งสตางค์ในการลงทุนแบบนี้อยู่ถูกไหมคะ
ก็คงเต็มที่แล้วคงฝืดเฉพาะกลุ่มแล้ว
ฝืดเฉพาะกลุ่มุ่
กล มที่เป็นเรียกว่า net
ค่ะ
saving อ่ะเขาก็ยังมีเงินจะลงทุนแต่ถ้าพูดถึงคนทั่วๆไปไม่มีตังค์แล้ว
ค่ะ แต่รัฐบาลล่ะคะรัฐบาลมีตังค์หรือเปล่า
รัฐบาลก็โอ้ยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่